วันนี้จะกินกับอะไรลุ้นเลย ก็ยังไม่ได้ชิมจริงๆนะเนี่ยเค็มไปหรือเปล่าหวานไปไหมไม่เค็มไม่หวานหรอกแต่ทุกคนแต่ว่ามันจะเค็มหรือเปล่าเออไม่เป็นไร แม่ทำได้วะนะ โอ้โหผัดผักบุ้งจ้าทุกคนผัดผักบุ้งไฟแดง ดูน่ากินมากเลยจ้าทุกคน
ลาดไข่ดาว
ราดไข่ดาว
ไข่ดาวเปรี้ยว
ฮะ
ไข่ดาวไข่ดาวเปรี้ยว
ไข่ดาวเปรี้ยวไม่ใช่
ไม่ใช่
ให้มันกลมกล่อมมาดู
เปรี้ยวด้วย
มันเปรี้ยว เดี๋ยวพ่อด่าแม่เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว อืมทุกคนนะ
อ่า
ยำไข่ดาวเห็นไหมน่ากินรส จี๊ดจี๊ดไข่ดาวทุกคนนี่ <laughs> ผักบุ้งทุกคน ปรุงรสด้วยซอสหอย เต้าเจี้ยว ไม่เยอะเพราะว่าหนุ่มๆไม่ชอบแต่ก็ใส่ไปแล้ว <laughs> ซอสปรุงรสนะลืมเห็นบ่พี่น้องลืม น้ำตาล ผัดผักบุ้งจ้าทุกคน พริกกระเทียม
โอ้โห
อันนี้ปรุงรสแล้วจ้ะ ผักผักบุ้งเนาะปรุงรสแล้วจ้ะ
สุดยอดบอ
จับกระทะให้แม่
โอ้ทำไม
หกทำไมมันต้องหกหน่อยแหละเนาะ
อ่า แม่ ทำยังไงนะ
โอ้ยขอโทษเล็ก เล็กดุแม่แล้วทุกคน
อืมดูไม่มีอะไรเลย
จากที่เยอะๆใช่ไหมเล็ก
อือหือ
แต่มันยุบอ่ะเนาะ
อือหือ
นี่แหละ อันนี้ก็พัดแป๊บเดียวเนาะจ้ะเพราะว่าเขาปรุงรสเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคน ผัดแป๊บเดียวผักบุ้ง อร่อยไม่อร่อยก็ปรุงเสร็จแล้วนะ <laughs> คน ร้อนเหรอ
อืม
เสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวไปจัดจานจ้ะ น่ากินบ่ วันนี้จะกินกับอะไรลุ้นอยู่ โอ้ยยังไม่ได้ชิมจริงๆนะเนี่ยเค็มไปหรือเปล่า หวานไปไหมไม่เค็มไม่หวานหรอกจ้ะทุกคนแต่ว่ามันจะเค็มหรือเปล่า เออไม่เป็นไร แม่ทำแล้วอะเนาะ โอ้โหผัดผักบุ้งจ้าทุกคน ผัดผักบุ้งไฟแดง ดูน่ากินป่ะ ทุกคนจ้า จะยำไข่ดาวจะทอดไข่ดาวไว้แปดฟองแล้วจ้ะทุกคนจ้าแต่ทำยำไข่ดาว
เป็ด เป็ดฟองอีหลี
แปดฟองอีหลีจ้ะโอเคมีพริกจ้ะพริกสดโขลกนิดหน่อยใส่
ผงชูรส
ผงชูรส
น้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลสักหนึ่งครึ่ง แล้วก็มี
มะนาวบีบมะนาว
ใช่มีมะนาว
บีบมะนาว
มีบีบมีบีบมะนาวใช่ไหม โอ้อะไรคือน้ำลายคือแห้งแท้ฮะเดี๋ยวแอบใส่อัน น้ำกระเทียมดองนิดนึงจ้ะทุกคน ไม่ต้องใส่กระไดด้วยจ้ะ
หัวหอมแดง
หัวหอมแดงเอ้าไม่ใส่น้ำปลายัง
ยังไม่
ยังไม่ได้ใส่ใช่ไหม
ใส่น้ำปลา
ช้อนหนึ่ง ปลา หอมแขกหรือหอมหัวใหญ่ก็ได้ทุกคน มะเขือเทศจ้ะ นี่เป็นขึ้นช่ายกับผักชีจ้ะ เดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็เดี๋ยวไปราดใส่ ไข่ดาวจ้ะเดี๋ยวคลุกแป๊บนึง ได้แล้วจ้ะทุกคน
ราดไข่ดาว
ราดไข่ดาว
ไข่ไข่ดาวเปรี้ยว
ฮะ
ไข่ไข่ดาวไข่ดาวเปรี้ยว
ให้ไข่ดาวเปรี้ยว
อือฮึ
ไม่ใช
ไม่ใช่ลี
่ ให้มันกลมกล่อมมาลูก
แล้วก็เปรี้ยวด้วย
มันเปรี้ยวเหรอ
อือฮึ
เดี๋ยวพ่อด่าแม่นะเปรี้ยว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 
อือฮึ
อืมทุกคน
เอามาเอามาเลย
ยำไข่ดาวเห็นไหมน่ากินบ่จ้า นี่ข้าวต้มจ้าทุกคน ข้าวต้มข้าวต้ม
อือฮึ
พอไหมอืม
ครับ
ข้าวต้ม ผัดผักบุ้ง
อือฮึ
ผัดผักบุ้งแล้วก็ ยำไข่ดาวโอ้โห
อือฮึ
พี่น้องจ๋า
ว้าว
นั่นแหละ
อือฮึ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีสุภาพสบายไหมผมสบายดี
ทักทายจ้าวันนี้อาหารค่ำเลยนะไม่ใช่อาหารเย็นจ้ะทุกคนมืดแล้วนะ
สามเมนูเลย
มืดแล้ว
เออ
วันนี้สามเมนู
นั่นแหละ สามเมนูอะไรอ่ะก็ข้าวต้ม ยำไข่ดาว
ยำไข่ดาว
แล้วก็
ยำไข่ดาว
ผัดผักบุ้ง
อืม ไอ
ผัดผักบุ้ง
อ่ะพ่อไปทางนู้น
I start.
เออ
Thank you.
เอาข้าวต้มจ้ะ
ผักผักบุ้งผักผักบุ้ง
ผักบุ้ง ไม่ใช่ผักบุ้ง
ผัด
ผักบุ้งเล็ก
Hon tänker på fuck
เอาตีดูดูไทยกับผักบุ้งเหรอ
Jag
ผักบุ้งผักบุ้ง
Du sårar mamma.
<laughs> ทุกคนจ้ะ
Ta ju skeden istället.
เอาป๊าป๊า
Ah.
เอาก่อนเลย
Oh, thank you very much.
Lägg den i. I.
เอานี่กับนี่อ่ะ
Skynda då.
เดี๋ยวเอานี่กับนี่กัน
Den är bättre.
เอออันนี้ กับอัน
Och lite kallt jag tog.
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
Jag sa ju det. ผัก
ผักบุ้ง อย่างนี้
อืมอเล็กเอาไข่ดาวก่อนเลยครับ
จะใส่ตรงนี้
ครับมันต้องกินในถ้วยครับ
ไม่ด้วย
อืม
ทำยังไงล่ะ
ทากับเฟิร์นเอ็นกับเฟิร์นก็ทาเอ็นเอ็นพาย แล้วฝั่งนู้นก็เอาได้โอ้โหเราต้องมาเอาฝั่งนี้
จะเอาสอง
เอาหนึ่งก่อนครับกินทีละอันก่อนครับตักทีละอันนี้ก่อน
ได้ไข่เอง
ได้ไข่เองก็เอาอันนี้ตรงนี้
ครับไปเลย
Ja, då tar jag.
เบนตาเบนตา
อืม
โอเคเอาไปทางนู้นให้แมทธิวทางนี้ โอเค
Du måste ha med gaffeln också.
อ่าเอาอเล็กเอาเลื่อนไปเลื่อนมาอยู่เด้อจ้ะทุกคน แบ่งสมบัติกันแป๊บหนึ่ง
Vad hände med, vad hände med alla dina gömsaker?
Nej, jag fick inga.
Du tog ägg. Hällde av en ägg.
อย่างนี้เลย
เออกินง่ายๆจ้ะมื้อนี้ข้าวต้มข้าวต้ม
ง่ายง่าย
อืม
Allt ska ju på.
เอียนเฮียนครับลูกซ่อน
Skönt, skönt att mätta ordet.
โอเคโฟป๊าป๊า อืมป๊าป๊า varsågod
แล้วก็เอาอันนี้ให้
Thank you på.
อืม
แมทธิวอืม
เอานี้ให้แมทธิวครับเดี๋ยวแม่เอาทีหลังครับไม่เป็นไร
อืม
กินเลยไม่ต้องรอครับ varsågod
ต้องรอครับ
Oj.
อืม
อืม
ไข่ได้คนละสองฟองสองใบ
Där går inte. Chili.
ฟังใบอีลีแล้วก็ทำแบบนี้
อืมกินอย่างนั้นแหละ ก็ตักทีเดียวเก็บตักทีละคำไม่ได้ก็ต้องกินอย่างนั้น
แล้วก็มิกใช่ไหม
ได้
Nej, det var min.
โอเคทุกคนมากินข้าวแลงหมู่เพิ่นตักเธอละคำบ่ได้นะจ๊ะทุกคนเพิ่นต้องตักใส่ถ้วยไผถ้วยมันจังซี่นะจ๊ะ เป็นจั่งใดเผ็ดบ่
Nej, men det är kim.
อืม
มันแป๊บ
ไม่เผ็ด กินข้าวน้ำกันนะจ๊ะทุกคน กินข้าวด้วยกัน
อืม
เผ็ดมาก
เผ็ดไหมเผ็ดหรือเปรี้ยว เปรี้ยวใช่ไหมพ่อ ใช่ไหมพูด
Ah, good. Arroy.
อืม เปรี้ยวใช่ไหม
And you know, I not, I don't like, uh,
ข้าวต้ม
uh, but it's good.
เออเพิ่นบ่เพิ่นบ่มักข้าวต้มจ้ะป้าป๊าน่ะ นี่ของอีแม่ถ้วยน้อยนึงจ้ะ
ทำไมตรงนี้มีงาขึ้นมา
นี่นี่ กินผสมผสานกันเลยจ้ะ ของอีแม่ถ้วยน้อยนึงจ้ะ อืมอร่อยดี อันไข่ดาวข่อยบ่ได้แบบ อ่า ตัดครึ่งนะจ๊ะทุกคนก็ให้เพิ่นกินเทิงอันนี้เลย อืม ผัดผักบุ้งอร่อย
Huh?
อืม
Mm?
เอาซอสก่อน
Yes, you must have.
อื ม
You forget?
ซอส
Sauce make it so, so good.
ใช่
แต่ไข่ก็แซ่บ
ไข่ก็แซ่บ ยำไข่ดาว อืม ยำ อืม
อืมแซ่บ
อืม
My God.
ไข่ดาวข่อยบ่ได้ตัดไง ก็ต้อง ก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้จ้ะ
นี่กินง่ายๆ
กินง่ายๆ ไม่ต้องเรื่องมาก
อืม
ต้องทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเองไง อืม
That's the house.
ยำก็อร่อยเนาะ
อืม
อร่อย
Jag är väldigt glad nå, mamma.
อืม
Nu är jag glad.
อือหือ
แซ่บแม่นบ่แซ่บบ่พ่ออืม
โอ้
แซ่บแซ่บดี
Kan ta efter det.
เอาเลยพ่อเอาเลย
กินแล้วชองชองชิ้น
อืม
เอาพริกบอแม่
หืม
เอาพริกบอหยิบบอพริก
วางไว้ครับ
ตรงนี้
อืม อืม ปะปาหาหัวหอมมา
Yes, I shop hard.
อืม หัวหอมใหญ่
Yes.
จะเอาอีกหนึ่งด้วย
อืม อืม เอาข้าวด้วยเยอะ
อือฮึ
อืม อืมเอาครับ อืมกินเลย
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนมากครับ ร้อนมากกินไม่ได้ครับ
ทำไมยายไม่ต้องคนละส่วนมัน
อ๋อ
Hva jeg mener
ใช่ไหม
Ja, jeg skal være snill. I'm kind.
โอเค แต่ว่าผักต้องเอาอีก
ผักต้องเอาอีกครับ เอาเลยครับแม็ก พ่อชอบไข่ดาวเพราะว่าพ่อไม่ค่อยชอบกินผักเท่าไหร่ ให้พ่อไข่ดาว
Du är mastpack.
Han säger också.
อัลติโซ
Ja, käkar det i varenda tugga nu.
เหรอ
Ja, det där pack var jättegott.
อืมอืม
เล็กเอาผักบุ้งอีกครับ แม่จะกินผักยำ
ผักบุ้ง
อืม
ก็กินข้าวไหม
อืม
โอเคไหม
Yes.
ไม่ใช่โอเค
จริงๆนะ จริงๆนะ
ไม่โอเค
ไม่โอเคเหรอ
มันแซ่บเลย
โอ้มันแซ่บอีก
มัน perfect
เหรอ
อืม
Jag kan se vad du... Åh, det här ska jag ta bara. I eat every time.
I can eat it every day.
อือฮึไม่เข้าใจ
Ska vi dricka lite?
อืมเอาแก้วแม่อะ
Ja, ja, jag såg det. Jaha, var inte någon glas där?
ลืมแก้วแม่ใช่ไหม
ทำนมให้แม่แต่
Oj, oj, oj.
อืม
ว่าแม่เอาแม่ไข่
ใช่
Tjock i.
ยกดี
โอเค
อืม
ปักหยอง
Emilie.
เอาถ้วยมาดูสิ <laughs> ฝรั่ง
What?
อิ่มไหม
Ja.
อิ่ม
เอ็มแล้วกันได้
I take I I eat three right now.
อิ่มแล้วก็เหนื่อย สามไข่ดาว <laughs> สามยำไข่ดาว
Yeah, you forced me. You say you must eat.
No
Otherwise I be angry at you. I be no, I okay, I eat, I take, okay.
อืมจริงเหรอ
Yes, for
พี่น้องเอ้ยเบิ่งเมิดจากเกลี้ยงเลย เบิ่งให้นะ
yes. We clean we clean.
เออ นี่ คนคนนี้กินหลายก็มูกินไข่สามสามหน่วยพี่น้องนี่คนนี้
Eat up everything.
<laughs> เอ้ยทุกคนจ๋า
But it was good.
นี่สาขมูคนนี้นะ โอเคจ้าสุภูสุคนมื้อนี้ก็เป็นอาหารแบบไทยๆเนาะจ้ะข้าวต้มโต้รุ่งอะนะที่อันอันนี้เนาะที่เฮากินอยู่บ้านเฮานะจ้ะทุกคน
อือฮึ
โอเคจ้าพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเด้อจ้าสำบายดีสวัสดี ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
Bye bye.
โอเคครับบ๊ายบาย